ผ้าเพิ่งจะเข้ามาใหม่ครับสำหรับวันนี้เป็นลายดอกบัวดินแปดกีบ สีชมพู เป็นผ้าที่เรียกว่าผ้าทอยกดอก เกาะเชิง ดิ้นทอง ไม่มีผ้าพื้นนะครับ ผ้าพื้นต้องหากันเอาเองเออการไม่มีผ้าพื้นก็ดีไปอย่างหนึ่งที่ว่าท่านอาจจะไปใส่กับผ้าลูกไม้ หรือเสื้อลูกไม้ที่มีอยู่แล้ว หรือไปให้ช่างประยุกต์ใช้ผ้าอย่างอื่นที่ไม่ใช่ผ้าไหมก็ได้ หรือเป็นผ้าไหมก็ได้ แล้วแต่ถ้าเป็นผ้าลูกไม้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง หรือว่าจะเอาผ้าตัดชุดเป็นชุดชุดมีไหมมีครับ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้ สำหรับภาพที่ภาพนิ่ง ราคาล่ะหมายเลขล่ะ J หนึ่ง แปดศูนย์สอง J หนึ่ง แปดศูนย์สอง เพิ่งมาเดี๋ยวนี้นะครับจัดการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ทำคลิปขึ้นกันเลย เป็นลายดอกบัวดินแปดกลีบ ไม่มีผ้าพื้นเกาะเชิงดิ้นทองยกเกสรนะครับ เกสรสีขาวเห็นไหมครับ เป็นจุดกึ่งกลางตรงดอกดอกดอกบัวนั่นแหละนั่นแหละคือเรียกเรียกว่ายกเกสรครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งครับ สนอกสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ